ก็สวัสดี ตีห้าครับ วันอังคาร ใช่ น่าจะวันอังคารที่สี่มกรา ก็มากับคลิปที่สามเนาะกับเรื่องของการพล่าม Test ไปวันๆเอ่อ ตอนที่แล้วพูดถึง การแก้ bug หรือ defect ใน รูปแบบ Software Development ที่เป็น Agile Software Development ก็คือเจอปุ๊บแก้ปั๊บ เจอปุ๊บแก้ปั๊บ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง bug หรือ defect ในกลุ่มที่เป็นแก้สีแก้ text เนี่ยแก้เลยอะเรา อันนี้ได้จริงๆนะ waterfall ก็ได้ครับ หรือจะทำงานเป็น เอ่อ cycle เช่น weekly cycle bi weekly cycle หรือใครทำงานเป็น sprint ก็ก็ใช้แบบนั้นได้ นะครับ ทีเนี้ย ตอนนี้เป็นการพูดต่ออีกทีหนึ่งว่า ในกรณีที่เจอ bug หรือ defect มีบางกลุ่ม มีกลุ่มแล้วกันจะเรียกว่าบางกลุ่ม มีกลุ่มหนึ่งที่ จะต้องรอ นะครับ กลุ่มนั้นคืออะไร กลุ่มนั้นคือ bug ประเภทที่ มันมีผลกระทบเยอะ นะครับ เช่น เจอข้อผิดพลาดบนส่วนของ user interface แล้วพอไล่วิเคราะห์ลงมาจริงๆเนี่ย มาเจอที่ระดับของ เอ่อเรียกว่า service layer นะครับ เอ พี ไอ เอ พี ไอ อะไรก็พวกนั้นอีกทีนึง ปรากฏว่า ต้องไปรื้อโค้ดค่อนข้างเยอะ อาจจะต้องมีการปรับโครงสร้าง database มีการ ดึงข้อมูลจากระบบอื่น ไม่ว่าจะ internal หรือจะ external อีกทีหนึ่ง อะบั๊กประเภทนี้ ต้องการเวลาในการวิเคราะห์ นะครับ แล้วประเมินเรื่องของ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นของการแก้ รวมถึง ต้อง พิจารณาถึง ภาษาไทยใช้คำว่าอะไรล่ะ ภาษาอังกฤษที่เขามักจะใช้กันคือ effort แรงกำลังคนที่จะลงไปแล้วกันจำนวนชั่วโมงที่จะต้องเกิดขึ้น นะครับ เราต้องดูเรื่องผลกระทบ effort แล้วก็แต่ที่พูดถึง effort หรือกำลังที่ลงเนี่ย มันไม่ใช่แค่แก้โค้ดนะ มันคือพอแก้ตรงนี้เสร็จ แล้วเราต้อง ตีวงกลมออกไปครับ ว่าใครได้รับผลกระทบกับการแก้ไขนั้นบ้างอีกที ซึ่งในกรณีที่ ซอฟต์แวร์ตัวนั้นที่ทุกคนไปเนี่ย เขาเป็นการวางรากฐานหรือทำเรื่องชุดการทดสอบ ที่เป็น automation ทิ้งไว้ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ระดับ unit test component หรือ integration หรืออะไรก็ตามที่ automation ทิ้งไว้ อ่ะตัวนั้นจะช่วย นะครับ เพราะ automation test suite ชุดนั้นเนี่ย มันจะเป็นตัว ผมกำลังคิดภาษาไทยอยู่ ภาษาอังกฤษที่ได้มาก็ใช้คำว่า change detector ก็คือตัวดักแล้วกัน เวลามีการเพิ่มลดปรับแก้หรือที่เรียกว่า change เนี่ย มันไปกระทบส่วนไหนบ้างเนี่ย automation ชุดพวกนั้นนะครับ จะเป็นตัวกวาด แล้วดูซิว่ามันกระทบตรงไหนบ้าง เราจะได้ไปหาจุดที่มันได้รับผลกระทบได้ทันที เพราะว่าซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งเนี่ยมันโอ้มีจำนวน line of code มากมากมากแล้วกัน เพราะนั้นก็จะเอาคนมาตรวจหรือไล่ดูยังไม่ได้หรอก ต้องเอาเครื่องมือมาช่วยนะครับ เพราะนั้น bug กลุ่มประเภทนี้ที่มีผลกระทบเยอะต้องใช้ effort ทั้งการเขียนโค้ด การ test ซ้ำอีกทีหนึ่ง อันเนี้ยจะไม่วู่วามแก้เลยทันที ก็ต้องเอากลับมานั่งดูพิจารณาก่อน หลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะแก้เมื่อไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่า เอ้ย เอะอะเจอบั๊กปุ๊บแก้เลย ไม่ใช่ ไอ้ประเภทสะกดผิด สีผิด style sheet ผิด ไอเนี้ยไม่ต้องดองครับ แก้เลย แต่ประเภทที่ผลกระทบเยอะเนาะ ต้องใช้ effort เยอะ อันเนี้ยต้องเอามานั่งคุยวิเคราะห์ก่อน หลังจากนั้นเอาเข้าไปเข้าคิวครับ สำหรับใครที่ใช้ Waterfall อยู่ ก็ไปคุยกับ ถ้าเป็นผมนะ ผมแนะนำไปคุยกับ Project Manager แล้วก็ดึงคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นระดับ Manager Level อื่น เช่น Dev Manager คิว เอ Manager อ่ะพวกนี้เข้ามาแล้วก็วางแผนด้วยกันว่า ในกรอบเวลาที่เราต้องอยู่ในช่วงพัฒนาหรือ test เนี่ย เราจะแทรกคิวงานนี้ลงเข้าที่ตรงไหน แต่ย้ำนะครับ ไม่ดองทิ้งไว้คำว่าดองคือรู้แล้วรู้แล้วว่ามีบั๊กยังไม่แก้ไม่แก้ทำงานอื่นก่อน เพราะถ้ายิ่งนานวันเข้า มันจะแก้ไขยากและผลกระทบมันจะทวีคูณเพิ่มขึ้นไปอีกที แต่ถ้าเป็นในกลุ่มของ Agile Software Development เช่น ใครที่ใช้ Scrum ทำงานเป็น Sprint อยู่เนาะโดยกลไกหรือข้อกำหนดข้อบังคับของ Scrum เนี่ย คนที่เป็นคนตัดสินใจ ผมย้ำนะครับ ตัดสินใจว่าควรจะแก้ก่อนแก้หลัง ถ้ายึดตาม Scrum เลย หรือทำอะไรก่อนหลังเนี่ย อำนาจตัดสินใจเนี่ยจะอยู่กับ Product Scrum Product Owner ผมใช้คำว่า Scrum Product Owner เนาะ ไม่ได้ใช้คำว่า Product Owner อย่างเดียว เพราะว่าเท่าที่เจอมาเนี่ย Product Owner ของแต่ละบริษัทเนี่ย มันก็จะมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่ไม่ไม่ไม่เหมือนกับ Scrum เท่าไหร่นักแล้วกัน แต่ถ้ายึดใน Scrum Product Owner เนี่ย <coughs> ต้องมา set priority โดยการ set priority ตรงนั้น Scrum Product Owner ต้องได้ข้อมูลจากทีมพัฒนาครับ ย้ำนะครับ Scrum Product Owner ต้องได้ข้อมูลจากทีมพัฒนาไม่ใช่ว่าทีมพัฒนาเดินบอกว่า bug ตัวนี้จะต้องแก้เลยทันทีเอายังไงดี ข้อมูลทีมพัฒนาคุณต้องส่งข้อมูลมาพร้อมการตัดสินใจมาเรียบร้อย เพื่อเป็นข้อมูลอีกทีหนึ่งให้ Product Owner ในการไปตัดสินใจอ่านะครับ Waterfall คุยกับ Project Manager หรือเรา Manager เพื่อวางตารางว่าจะแก้เมื่อไหร่ ถ้าเป็น Agile Software Development เช่นใช้ Scrum เนี่ย เอาข้อมูลให้ Product Owner ซึ่ง Product Owner ตัดสินใจเองก็ได้เฮ้ยจะทำงานใน Sprint นี้หรือ Sprint ต่อไป ซึ่งจริงๆอ่ะ Scrum ไม่ได้บอกลึกถึงขนาดนั้น แต่ถ้าเป็นผมคือไม่ควรเกินสอง Sprint จากที่เจอครับ เช่นเจอ Sprint ที่ ยี่สิบ ก็ควรจะแก้ใน Sprint ที่ ยี่สิบ หรือไม่ก็เป็นงานแก้ใน Sprint ที่ ยี่สิบเอ็ด เร็วได้ยิ่งดี เพราะว่าถ้าเราปล่อยมันไว้ พอมันมีจำนวนบรรทัดของโค้ดเข้าไปเพิ่ม มันจะแก้ยากขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะผลกระทบมันจะทวีคูณขึ้น นั่นคือสิ่งที่ต้องเอาไปเพิ่มอีกทีหนึ่งในการบริหารจัดการ Defect ฉบับย่อแล้วกันนะครับ ก็มาพูดอธิบายเป็นคลิปสั้นๆ หวังว่าจะมีประโยชน์ เดี๋ยวไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกทีหนึ่ง สวัสดีครับ